สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกเทียนหยดนะคะ ดอกเทียนหยดสีม่วงนะคะ สวยๆนะง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว 90 เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 90 เซนติเมตรนะคะ นี่นะเราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะนี่ค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่1ค่ะจับมาแบบนี้ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะ ผ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมา แบบนี้นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้นะช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ นะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะนี่ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะนะเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3แบบนี้นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ ค่ะ แล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ นะคะ เราได้แบบนี้นะเราก็จับขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ1 2 3นะพาดข้าม3เส้นนะคะนะจับพาดข้าม3เส้นมา จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นมาค่ะ พาดข้าม3เส้นมานะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เส้นนี้นะคะจับพาดมา สอดเข้ารูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมารูที่1นะคะทะลุรูที่2นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะสอดมาแบบนี้ นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะได้แบบนี้เลย ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ จับสอดลอด3เส้นไปค่ะ นะคะแบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมา1เส้นนะคะจับเส้นใดเส้นหนึ่งมา1เส้นแบบนี้ นับ1นับ2นะคะสอดในรูที่2นี้นะ สอดรูที่2ค่ะแล้วลอด3เส้นมานะคะ1 2 3นี่นะ สอดลอด3เส้นมาแบบนี้ นะคะดึงมาแบบนี้นะ จับมาค่ะหยิบมาแบบนี้ สอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอด3เส้นมานะคะ ค่ะ นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นตะแคงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็พับลงมา ข้ามเส้นนี้ค่ะ สอดมารูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้เลยนะคะ พับขึ้นด้านบน พับลงมาค่ะ สอดไป สอดลงมาในรูนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะ สอดมาในคล้องกลีบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สอดลงมาในด้านล่างนี้ นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พับนะคะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ บิดคว่ำแบบนี้ค่ะ นะคะ บิดคว่ำแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะ นะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมาค่ะ พับลงมาแบบนี้ นะคะ ปิดความแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นนะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว45เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นนะคะ เราตัดเตรียมไว้นะแล้วก็เอามาต่อเข้าไปแบบนี้ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงแบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้นะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ จับปลายริบบิ้นนะสอดลงไป นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ พับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ทำมาด้านนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเทียนหยดสีม่วงนะคะ สวยๆของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ